ก็ก็ก็ขอสวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้เราก็อยู่เกม Minecraft นั่นเองนะครับ ผมก็เจอ map ที่น่าสนใจในการ cast มาหนึ่ง map นะ นั่นก็คือ map Donkey Kong นั่นเองนะฮะ map นี้สนุกเหี้ยๆเลยทีเดียวนะ สนุกยังไงเนี่ยเหรอ เราตามไปดูกันเลยฮะ ครับเริ่มต้นแบบนี้นะฮะเอ้ยของเกินมาไม่ได้ไม่ได้ ไม่เป็นไรครับ แบบนี้นะ มันก็คือไอ้อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้ลิง Donkey Kong อะไอ้อะไรวะคนอื่นอาจจะไม่รู้จักกันนะ ใครเกิดไม่ทันก็ไม่รู้จักคือ ไอ้ลิงที่มันเก็บจับตัวเจ้าหญิงไว้อะเอ่อเจ้าหญิงไม่มีเลยเอาหมูมาแทนนะฮะ <laughs> ก็ช่างพองนะฮะ เอาละเราก็จะมาเริ่มเล่นกันเลยนะฮะ แบบนี้คนอาจจะดูโอ้ยกระจอกใช่ไหมครับ แต่คุณต้องดูให้ลึกๆครับ อะไรครับ โอ้โอ้โอ้ลบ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  เฮ้ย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  คุณอาจจะสงสัยว่าผมโอ้มีไก่ด้วย โอ้โห มาทั้งตัวเลยเนี่ย คุณอาจจะสงสัยว่าผมกลัวทำไมแค่รางรถไฟนะฮะ เอื้อ ความเป็นใจที่คุณดูนะคุณทำรางรถไฟกลับมันจะเป็นยังไงนะฮะ นะกับดักก็จะทำงานในการปล่อยธนูปล่อยธนูเอื้อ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  เอื้อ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 โอ้ยไอไอ โอ้เห็นไหมฮะมันก็จะอันตรายอย่างนี้นี่เองนะ map นี่แหละครับ คือ map Donkey Kong นะฮะ เละกันเลยทีเดียวนะฮะ เห็นไหมฮะ ก็ไม่มีอะไรมาครับกลไกก็ใช้แบบต่อแบบ redstone นะนะ งั้นเดี๋ยวก็ขอเอ่อรีรีใหม่อีกสักรอบหนึ่งเพราะเดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะ เราก็เห็นบทบทลงโทษไปแล้วว่าถ้าเกิด เล่นแพ้เรามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ เดี๋ยวก็มาเจอกัน เอาละครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะฮะ ตอนนี้เราก็เอ่อ หลังจากได้รับ โอ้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 เราทราบบทลงโทษของแบบนี้ไปแล้วนะฮะ เราก็จะมาเล่นกันนะฮะ อะไรวะมันบั๊กอะไรเนี่ย โอ้บันไดนี้เราก็สามารถขึ้นไปหลบได้นะ มันเป็นที่กดนะฮะ เอาเอาเอือตก โอ้ไอ้เหี้ย จบครับ อ้วอ้วมาเฮลูกมาเฮลูกเอือ เอือเอือเอือ อะไรเนี่ยโอ้ไม่ใช่เรื่องเลยอ่ะ โอ้ ต้องเริ่มใหม่อีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ เอาครับ โอ้โอ้โอ้อันตรายอันตรายอันตรายระวังระวังด้วยนะฮะ อุ๊บ super jump double jump เออคนละเรื่องครับ เอาเอาเอาไม่ไม่ไม่โอ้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 ไม่ไม่ไม่ไปไปมาแล้วมันมาแล้วธนูมาแล้วธนูมาแล้วเออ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  ลบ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  โอ้ เหี้ย โอ้ยอันตรายเนี่ย มันหมายถึงชีวิตเราเลยนะ มันหมายถึงชีวิตเราเลยนะโอ้โอ้ โอ้อันตรายเนี่ย ไปไปไปเพื่อนไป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  ฮึบ ฮึบเออ เอาเอา ไม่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  อู้รอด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 เอือไม่รอด เอาอีกรอบอีกรอบอีกรอบเพื่อน โอ้โห ว้า โอ้เล่นไม่ค่อยถนัดเลยอะ เอาอย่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 าโอ้ เฮียพอแล้วกูไม่เล่นแล้วโอ้ สวัสดีครับก็กลับมาอีกครั้งเอ้ยเกือบจะไม่มีอารมณ์ถ่ายแล้วอะ เราผมก็ได้คิดสูตรโกงนะคือใช้น้ำยาสปีดนั่นเองนะฮะเราก็สบายใจกันเลยทีเดียว ฮึบ มาเพื่อนมาเพื่อน ฮึบมาเพื่อนมาเพื่อนโอ้โอ้โอ้เอาเอาเอา เฮ้ย โอ้ โอ้ว่าเออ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  อะไรกับกูนั่นน่ะโอ้ไอ้เหี้ยกูขึ้นมาในชั้นบนแล้วโอ้โห ว้า อ่า กูขึ้นมาในชั้นบนแล้วเว้ยไม่สนแล้ว กูไม่สนแล้ว ไอ้เหี้ย เฮ้ย โอเคกูจะให้มีสองครั้งเอาเอา นะครับเราพร้อมลบแล้ว ฮึบฮึบโอ้โหครั้งนี้ รวดเร็วเฉลียวเขียวหวดเลยทีเดียว เอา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 โอ้รอดครับรอดเรารอดไป รอดเป็นคีนะ อู้ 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 อู้อู้จบ <laughs> นะแบบนี้อ่า นะขอเล่นหน่อยเฮ้ยไม่ไหวละไม่ไหวพวกมึงทุกตัวละ กูจะวางรถไฟอีกรอบ ไปมึงไปมึงไปเออ ไปดิ ก็ไปดิเออ วิ่งเปล่าวะ เอาละไม่สนแล้วจะแพ้จะชนะไม่สนแล้วขอเล่นให้คนอื่นเขาดูหน่อย นะครับแล้วก็ความจริงก็มันจะมีรถรางให้วิ่งสวนมาเรามาด้วยนะ ก็อย่าโดนรถรางก็แล้วกันนะ โดนรถรางก็มีสิทธิ์ตายกันเลยทีเดียว เอาละ กดเอาละแล้วก็โดดนะฮะ ใครอยากลองเล่นแบบนี้บ้างพิสูจน์ว่าเอ้ยกูเก่งลองเล่นดูนะฮะตอนแรกผมว่าผมก็อาจจะเล่นได้เหมือนกันแต่ดูแล้วยากกว่าที่คิดเยอะนะฮะ ถ้าอยากเล่นให้มันเข้ากันก็เปลี่ยนไปใส่ skin มาริโอก็ได้นะฮะ แต่เนื่องจากผมไม่อยากเปลี่ยนเลยนะ เขาวิ่งนะฮะวิ่งวิ่งวิ่ง พอเรามาถึง คุณอาจจะสงสัยว่านี่คืออะไรเป็นบั๊กหรือเปล่านะฮะ สรุปคือ บั๊กครับ เอาละครับเราก็วิ่งไปนะครับวิ่ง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 โตนะฮะ แล้วก็เจอเนี่ยครับ ข้อจริงตรงเนี้ยมันป้องกันการกระโดดของเรานะฮะ เนี่ยมันจะกระโดดไม่ได้ใช่ไหมครับ มันเลยเวลาเวลารถไฟมาเราก็ต้องทำการนี้ เนี่ยเห็นไหมครับ นี่แล้วเราก็จะมาถึงเจ้าหญิงของเราสวัสดีเจ้าหญิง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 ไอ้เหี้ยทำกูแค้นมากเพราะมึงกูต้องเสี่ยงชีวิตเพราะมึง สิ่งที่กูได้มาคืออะไรคือหมู ฮะกูไม่ชอบหมูเว้ยกูไม่กูไม่ กูไม่ชอบหมูเฮ้ยขอแดกให้หายแค้นหน่อยเอ้ยเอ้ยเอ้ยกอริลลากอริลลางี้หน่อยกอริลลา ไอ้กอริลลา อะไรมึงอะอะไรมึงไอ้กอริลลาไอ้กอริลลาไอ้กอริลลา เงาะงะตงะต่อยกูได้งะต่อยกูได้งะตายตายกอริลลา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 เออ ยังไม่สนแล้วไม่สนแล้วไม่สนแล้วตอนยกกูไม่สนแล้ว ยายโอเคครับ อ่า เฮ้ยไม่สนไม่สนไม่สะใจเราอีขอระเบิดทิ้งสักครู่ครับ ครับเรามาดูจนจบเลยปึ๊บนี่สะใจไอ้เหี้ยหมูมาจากไหน โหกงสปาวหมูเลยมาทำไมครับเอามาทำไมไปตรงไปตายมึง เออนั่นแหละ อืม จบครับอ่า <laughs> วันหลังมี map อะไรน่าน่าสนุกเดี๋ยวผมก็จะมาหามา cast ให้ดูกันใหม่นะฮะ รู้สึกเสียงแปลกๆอะไรช่างมัน นะ ก็แค่นี้ อ่า goodbye